วันนี้นะคะโรงพยาบาลอุบลรักษ์ธนบุรีของเรานะคะ ได้จัดกิจกรรมวันต้อหินโลกค่ะ ซึ่งปีนี้ถือเป็นปีที่ ห้า ค่ะ พิธีกรตัวตึงแห่ง โอ พี ดี สอง ค่ะ ก็คือ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิมพ์วงศาเวนะคะ เป็นพยาบาลประจำแผนก โอ พี ดี สอง แผนกตานะคะเนาะวันนี้ทางโรงพยาบาลอุบลรัตน์ของเรานะคะ ได้จัดวันงานต้อหินโลกครั้งนี้ครั้งที่ห้านะคะเนาะ
ถ้าตาเราดีเราก็รู้สึกว่าโลกนี้มันสดใสเราเราก็จะมีความสุขนะครับสุขภาพตาเป็นสิ่งสำคัญเพราะฉะนั้นเราก็ต้องคอยดูแลรักษาสุขภาพตาเราให้ดีอยู่ตลอดนะครับ
มันเป็นโรคที่สามารถที่จะเกิดขึ้นได้กันกับเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนสูงอายุนะคะ
โครงการนี้เป็นโครงการที่ดีมากนะคะ เป็นสิ่งที่แบบอย่างน้อยๆก็กระตุ้นเตือนให้เราได้หันมาดูแลสุขภาพตา เพราะว่าต้อหินเนี่ยมันเป็นภัยเงียบจริงๆ บางครั้งเป็นแรกๆเราจะไม่รู้เลยว่าเราเป็นนะคะ แต่ว่าถ้าได้มาคัดกรองเราก็จะทราบเบื้องต้นแล้วก็จะได้บำรุงรักษาเขานะคะ
ค่ะในสัปดาห์ที่สองของเดือนมีนาของทุกปีค่ะเป็นสัปดาห์ต้อหินโลกค่ะทั่วโลกได้รณรงค์ให้ทุกคนตระหนักถึงความสำคัญของโรคต้อหินค่ะสำหรับต้อหินนั้นถ้าสมมติว่าอาการของโรคเป็นมากแล้วมักจะทำให้เกิดตาบอดถาวรหมอจึงอยากจะเชิญชวนให้ทุกคนค่ะที่มีอายุมากกว่า สี่สิบ ปีค่ะมีประวัติในครอบครัวเป็นต้อหินสายตาสั้นมากเป็นเบาหวานหรือเคยมีอุบัติเหตุทางตาเข้ารับการตรวจค่ะ
เพื่อความปลอดภัยของประชาชนโดยทั่วไปที่สูงอายุแล้วก็มีโรคร่วมควรจะได้รับการตรวจสุขภาพตาอย่างน้อยปีละครั้งนะคะตรวจดูว่าท่านเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกันกับเรื่องต้อหินเกี่ยวกันกับเรื่องของต้อกระจกหรือไม่นะคะแล้วก็บางครั้งเนี่ยที่เรามีความผิดปกติเนี่ยซึ่งเราอาจจะไม่ได้ตรวจเจอในตอนแรกเพราะว่าอาการมันยังไม่ชัดเจนนะคะแต่การตรวจเนี่ยเช่นการวัดความดันลูกตานะคะจะทำให้เรารู้ว่าเรามีความผิดปกติอะไรก็ขอเรียนเชิญแนะนำให้ท่านมาตรวจสุขภาพตาประจำปีนะคะโรงพยาบาลเราจะมีการตรวจเรื่องเกี่ยวกันกับโรคต้อหินเนี่ยปีละครั้งในเดือนมีนาคมตลอดค่ะขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะตรวจฟรีที่โรงพยาบาลในสัปดาห์ที่สองของเดือนมีนาคมค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ